กู
เดี๋ยวสิครับมันท้าทาย
กูตอบสนองให้
มันอยากให้เราไปหามัน
เนี่ย
ที่มึงต้องการ
ซึ่งเราทั้งสามคนเราจะไม่ไปใกล้ๆมันนะครับเพราะมันเป็นหมอผีน่าจะมีวิชาคมนะครับ
ตามหาท่านหญิงเพชรแต่ไม่เจอนะ
กูมาในทางอาจารย์กู พวกมึงไม่ต้องถึงอาจารย์กูหรอก แค่กูเรื่องเฟือแล้ว
เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ
ไอ้กับปีศาจ
โอ้ยจับท่านหญิงเพชรเป็นเครื่องสังเวย ที่ทุกคนเห็นไหม ดูว่ามันยืนบนก้อนหินใหญ่เลยนะ
เอาไงดีพี่เชน
เดี๋ยวถ้ากูมีโอกาสกูจะพาท่านชายมาเล่นงานมึงแน่มึง
มึงเอามาให้หมดเลย
ดูดิมันท้าทายมากเลยนะครับ
กูอยากเจอ
เดี๋ยวใช้ท่านฤาษีมาจัดการมึงอะ
ว่ามึงเรียกมา
เราเข้าไปเราก็ตกสู้มันไม่ได้
กูจะไปเรียกไอ้ป้า
ไม่ได้หรอกมันมีวิชา
ก็สวัสดีนะครับผมก็สวัสดี PFC ทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องนันท้าพิสูจร์นะครับผม ก็ในวันนี้นะครับผมก็ได้อยู่ในบ้านร้างที่แห่งหนึ่งนะพี่ๆคือว่าวันนี้ผมจะมาตามหาหญิงเพชรนะพี่ๆก็วันนี้ผมไม่ได้มาแค่คนเดียวนะจะมากับพี่เชนแล้วก็เพื่อนวัดนะเดี๋ยวจะให้พี่เชนเล่าให้ฟังนะครับผม
ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมาตามหาท่านหญิงเพชรตรงวัดร้างนี่นะครับก็มันมี ต้องไปดูผู้ผมทั้งสามคนเนี่ยได้ดูช่องมิสเตอร์แฟงนะครับที่ไปตามหาท่านหญิงเพชรและเจอตาแก่ผมขาวนะครับเขาบอกว่ามันมีหมอผีอีกท่านหนึ่งนะครับเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย แล้วมันมีเหมือนว่าหมอผีอีกท่านหนึ่งนะครับที่จับท่านหญิงเพชรไว้นะครับแต่ตาแก่นั้นนะเหมือนว่า โดนมิสเตอร์แฟงกับท่านชัย สั่งสอนไปเรียบร้อยนะครับคือว่าเขาไม่ได้จับตัวท่านหญิงเพชรไปนะครับที่แท้จริงอ่ะมันมีหมอผีอยู่คนหนึ่งครับอยู่ตรงวัดร้างที่ตรงนี้นะครับที่ทุกคนที่เขาจับตัวท่านหญิงเพชรไปอ่ะ เราก็ไม่รู้ว่าไอ้หมอผีคนนี้มันจะมีฤทธิ์เดชหรือจะมีวิชาคมมากขนาดไหนเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับซึ่งวันนี้เราก็ตั้งใจมากเลยนะครับที่เราจะมาหาท่านหญิงเพชรแล้วถ้าเราเจอเนี่ย เราก็น่าจะพาอาจารย์มา อาจารย์หลายๆคนมาจัดการกับไอ้หมอผีคนนี้นะครับพี่ทุกคนซึ่งวันนี้เราก็ไม่ได้มากันแค่สองคนยังมีน้องวัดอีกคนหนึ่งครับ
ครับผมสวัสดีครับชื่อวันนะครับผมก็ยังไงฝากพี่ๆติดตามช่องใหม่ผมด้วยนะครับชื่อ WAT วอแวนทางอากาศต่อช้างนะครับผมชื่อวัดนะครับผมทุกคนช่องใหม่นะครับฝากพี่ๆติดตามช่องผมด้วยนะครับผมเอางี้ทุกคนเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวตอนนี้ไปตามหาหญิงเพชรกันเลยครับผมไปครับผม ก็ตอนนี้นะครับผมก็จะเดินสำรวจ บริเวณอาคารก่อนนะพี่ๆ นี่นะพี่ๆ ก็จะประมาณนี้นะ ก็มีเซตจีวรพระอยู่นะพี่ๆ
ตรงนี้เนี่ยก็ไม่มีใครเจอเราไปแล้วมั้ง
นี่นะผม อันนี้ก็พี่เชียร์นะพี่
ซึ่งตอนนี้น้องนายก็กำลังสำรวจบริเวณนี้เหมือนกันนะครับเพราะประตูเนี่ยสองบานเนี่ยคือว่ามันล็อกปิดตายเลยครับผมพยายามเปิดแล้วเปิดไม่ได้นะพี่ทุกคนเอางี้เดี๋ยวเราจะเดินไปสำรวจเรื่อยๆใช่ไหมเราจะเดินห่างกันก่อนนะเพื่อแยกย้ายกันตามหาท่านหญิงเพชรนะไป
ไปพี่
เดินไปปอดู
ไปเดี๋ยวตอนนี้ก็จะแยกย้ายตามหาหญิงเพชรกันนะครับผม
ครับซึ่งตอนนี้น้องนายก็ได้ไปทางนี้น้องว่ายก็กำลังอยู่ข้างหลังผม
นี่นะก็มี
เดี๋ยววันนี้เราจะได้เจอหรือไม่ได้เจอเนี่ยที่ทุกคนก็ช่วยกัน ติดตามให้ผมไปต่อ น้องนายไปฝั่งนั้นนะพี่จะลงไปข้างล่างนะ
โอเคพี่
ซึ่งผมไม่ค่อยมืดนะ ผมวิ่งผมลงไปข้างล่างผมลงไปเรื่อย
นี่นะเพื่อนไว้ก็อยู่นั่นนะครับผม บรรยากาศก็ค่อนข้าง วังเวงนะครับผม นี่นะทุกคน บรรยากาศก็จะประมาณนี้พี่ ไปแต่ตอนนี้ผม หาทางลงแล้วนะพี่ เนี่ยก็ยังมีอีกหลังหนึ่งนะ ฝั่งนู้นเลยนะ นี่นะครับทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะเจอ ทางหญิงเพชรหรือเปล่านะพี่ คือว่าบรรยากาศที่นี่ก็ ค่อนข้างดีนะพี่ น้ำก็ใสมากเลยนะผม นี่นะครับเพชรไว้ก็มานะครับผมก็จะเห็น ไม่รู้จะเจอหญิงเพชรหรือเปล่านะครับผม ไปทุกคนเดี๋ยวเรา เดินไปต่อนะพี่ คือว่าตอนนี้ผมก็อยู่ในป่าแล้ว ตอนนี้ก็ ยังไม่เห็นวี่แววของ ท่านหญิงเพชรเลยครับพี่ วัด ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนวัดก็พี่เชนไปไหนแล้วนะพี่ ตอนนี้ก็เห็น นี่นะพี่ เห็นบ้านกลางนะ อันนี้ไม่รู้ว่าพี่เชนกับเพื่อนวัดไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะพี่ มันก็ยังมีกลางอยู่นะพี่ คือตอนนี้ ไม่รู้จะไปทางไหนดีนะ คือแบบเหมือนกันหมดเลยนะพี่ เหมือนข้างในจะมีอีกหลังหนึ่งนะพี่ ไปตอนนี้ไม่รู้ว่า เพื่อนวัดไปไหนแล้วไม่รู้นะพี่ๆ คือตอนนี้ไม่เห็นเพื่อนวัดกับพี่เชนเลยนะ คือเดินแยกกันนะพี่ ตอนนี้ก็เห็นเพื่อนวัดละ เพื่อนวัด มานี่มานี่ มาทางนี้ นี่นะ ตอนนี้ก็รอเพื่อนวัดก่อนนะ เดี๋ยว เราจะเข้าไปพิสูจน์ข้างใน อีกนะพี่ๆคือว่า เนี่ยเพื่อนวัด เฮลิมอ ก็ตอนนี้นะพี่ๆคือตอนนี้ก็ เดินมาในป่าลึกเลยนะ ก็ยังเจอป่าอีกลางนึง ไรพี่เชน เนี่ย ก็อยู่ลึกมากเลยอยู่ในป่าเลยนะพี่ๆว่าต้องเดินมาแบบ ลึก มากๆเลย ก็มียานอาคาราเลยนะพี่ มันจะมียานนะพี่ๆ ทางเข้า ใช่ไหมพี่วัด
ใช่ ลองเข้าไปดูไหม
ไป
ไป
เดี๋ยวตอนนี้เราจะเข้าไป สำรวจในบ้านเลยนะพี่ๆ คือวัดล้างแบบ เนี่ย ไม่รู้คือยานอะไรนะ ข้างล่างก็มียานนะพี่ๆ
มียา
เนี่ยเป็นว่ามียานไหม
มียาไหม
เหมือนยานเต็มบ้านเลยวะ เนี่ย คือตอนนี้เราต้องระวังตัวนะ
เขาอยากเป็นบ้านเลย
ไปเป็นวัดไปเดี๋ยวเราไปข้างหน้ากันต่อ รกมากเลยนะพี่ๆ
เป็นสิ่งที่เป็นที่
นี่นะก็ตอนนี้ เจอบ้านอีกหลังหนึ่งนะ อ๋อ
ก็อาจจะลบหน่อยนะครับผม
ใช่พี่ ไป เดี๋ยวตอนนี้ก็ หน้ายังไม่เจอนะ
ใครอยู่ไหม
พี่เชนก็ไปข้างหน้าแล้ว เดี๋ยวตามพี่เชนกันไป
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่เชน
ได้ยินเสียงได้ยินเสียง
เหมือนพี่เชนได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้นะ
ได้ยินเสียงไหมหมอผีเว้ย
หมอผีเหรอพี่เชน
ใช่ใช่
ไป จะไปดูกัน
ได้ยินเสียงฟังไหนไม่รู้ บริเวณนี้แหละนันช่วยกันตามหาเร็ว
ไป ตอนนี้เหมือนจะได้ยินเสียงนะพี่เชนบอก
เฮ้ย นันมานี่ เร็วเร็ว
คือตอนนี้ผมได้แยกกับพี่เชนไปแล้วนะพี่ ได้ยินป่าวพี่เชน
ได้ยินอยู่บริเวณนี้แหละ อยู่บ้านหลังนู้นฝั่งนู้นนู่น นันมานี่เลยตามพี่มานี่
เนี่ย คือตอนนี้มันได้ยินเสียงใกล้ๆเลยนะพี่ ตอนนี้ก็
ยังนะ
เนี่ย
เดี๋ยวพี่คนเห็นไหมเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหม ว่าเหมือนว่าเป็นคนไม่รู้
เจอปลาในกลางอยู่นะพี่
บริเวณนี้นะ
คือเดินเข้ามาลึกมากเลย นะ ไม่รู้ว่าจะไปต่อที่ไหนดีนะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอท่านหญิงเพชรหรือเปล่านะ
เป็นที่ที่เขายังกันหมอพี่บอกว่า
เหมือนเมื่อกี้ได้ยินเสียงใกล้ๆเลยนะครับผม ที่ลองดูข้างห้วยกันดิ นี่นะพี่
เฮ้ยมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น
อะไร
มันอยู่นู่น
ไหน
มันอยู่ข้างบน
นะ
มันอยู่
ไหนอะไรพี่เชน
นั่นไง
ไหน
บอกคนที่ไหน
ไหน
โหลมแรงมากเลย
ทุกคน นี่เหมือนเจอ สารหมอผีหรือเปล่าไม่รู้นะ
พวกมึงมาเลยเลย
เฮ้ยไอ้หมอผี
มึงมีอะไรกูก็ว่ามาเลย
มึงจับท่านยิงเพชรไว้ไหน
จับอะไรของมึง จับกู
เดี๋ยวสิครับมันท้าทาย
กูตอบสนองให้
มันอยากให้เราไปหามัน
เนี่ย
ที่มึงต้องการ
ซึ่งเราทั้ง
เราหาท่านหญิงเพชรแต่ไม่เจอ
สามคนเราจะไม่ไปใกล้ๆมันนะครับเพราะมันเป็นหมอผีน่าจะมีวิชาคมนะครับ
กูมาในทางอาจารย์กู พวกมึงไม่ต้องถึงอาจารย์กูหรอก แค่กูเรื่องเฟือแล้ว
เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ
ไอ้กับปีศาจ
โอ้ยจับท่านหญิงเพชรมีเพื่อนฟังเวย ที่ทุกคนเห็นไหม ดูว่ามันยืนบนก้อนหินใหญ่เลยนะ
เอาไงดีพี่เชน
เดี๋ยวถ้ากูมีโอกาสกูจะพาท่านชายมาเล่นงานมึงแน่มึง
มึงเอามาให้หมดเลย
ดูดิมันท้าทายมากเลยนะครับ
กูอยากเจอ
เดี๋ยวใช้ท่านฤาษีมาจัดการมึงอะ
บอกมึงเรียกมา
เราเข้าไปเราก็ตกสู้มันไม่ได้
กูจะไปเรียกมา
ไม่ได้หรอกมันมีวิชาคมไอ้หมอผีเนี่ย
กูของแท้ช่องจริง
เพราะ ไอ้ตาแก่นั่นแหละที่มิสเตอร์แฟรงค์ไปทำที่ท่านชายไปเล่นกันบอกว่าเนี่ยไอ้หมอผีคนนี้มีวิชาคมมากเลยซึ่งวันนี้เราจะไม่ไปใกล้ๆนะครับ
แค่อาจารย์หมอผีคนนั้นก็ปวด ผมคนนั้นก็เกือบเอาไม่รู้ทุกท่านเลยครับ
ใช่แล้วเพื่อนว่า
ก็ยังเอาไม่ไหวนะทุกคน
เนี่ยตอนนี้ก็ลมก็แบบ
ลมก็แรงด้วยนะครับตอนนี้
แรงมากๆเลยนะผม
ดูดิครับ
คนลงแรง
มึงรอกูอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวกูจะพามิสเตอร์แฟรงค์มาเล่นงานมึงกับ
มึงรอตรงนี้ มึงไปเรียกมาเลย
ท่านชายแล้วก็
พูดอะไรวะ
ท่านฤาษีมาเล่นงานมึงแน่ไปถอยก่อนดูไม่ได้
ไปเรียกมา
เดี๋ยวนี้เราถอยก่อนนะ
มึงไปเรียกมาดิ
เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ
มึงรออะไรวะ
วันนี้กูอาจเข้าใกล้ไม่ได้เดี๋ยววันหลังกูมามึงโดนเล่นงานแน่
มาเลย มามึงเรียกมา
คือตอนนี้ไม่เจอท่านหญิงเพชรนะพี่เจอแต่อาจารย์หมอผีนะ
เรียกไปหมด
ตอนนี้เหมือนแบบ
อยากเจอกูได้ไหม
มันใช้คาถาอะไรก็ไม่รู้นะพี่ลมมาแรงมากเลยนะผม ก็ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะมีเพียงแค่นี้นะแต่ตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะให้พี่เชนเข้าไปตามอาจารย์ของพี่เชนก่อนนะพี่แล้วก็เอามาสู้กับอาจารย์หมอผีนะพี่ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจพวกเราทั้งสามคนนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคนละ1ไลค์1แชร์ หนึ่งติดตามนะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผม